เรามาทำแขนเสื้อแบบสามเหลี่ยมกันนะคะ เราจะตีกรอบด้านบนก่อนนะ ตีกรอบด้านบน เราจะทำสันทบกระดาษนะคะ สันทบกระดาษไปฝั่งซ้าย แล้วก็ตีกรอบด้านบน แล้วก็วัดลงมา 8 นิ้วครึ่ง วัดลงมา 8 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นแขนเสื้อมาตรฐานแบบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ขีดเส้นยาว 8 นิ้วครึ่ง วัดออกไปซ้ายมือ 8 นิ้ว จุด 8 นิ้ว เราตีเส้นทะแยงไปหามุมด้านบนนะคะ เราจะตีขึ้น ไปถึงมุม รอบวงแขนตัวนี้จะดูเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำจากแพทเทิร์นเสื้อของลูกค้านะคะ รอบวงแขนเขาจะอยู่ที่ 46 นะคะ 46.5 เราแบ่งครึ่งได้ 23.25 เราก็วัดจากมุมลงมานะคะ 23.25 ถึงตรงไหนเราติ๊กไว้เลยนะคะ จากจุดนี้มาหาจุดนี้เราจะแบ่ง 3 ส่วนนะคะ แบ่ง 3 ส่วนก็จะได้ 7.75 นะคะ ก็จะประมาณนี้ 7.75 เราก็ตีเส้นฉากไว้เลย จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 นะคะ จุดที่ 1 เราจะวัดขึ้นไป 3 เซน จุดที่ 2 วัดขึ้นไปครึ่งเซน เราจะทำชิ้นหลังก่อนนะคะ แพทเทิร์นแขนเสื้อแบบสามเหลี่ยม เราจะทำชิ้นหลังก่อน จุดที่ 3 เราจะวัดขึ้นไป 2.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้ว โค้งตามจุดที่เราวัดไว้ติ๊กไว้นะคะ ให้ได้จังหวะหมุนหัวนกแก้วให้ได้จังหวะนะคะ แล้วก็ตีเส้นโค้ง แล้วเราก็หมุนไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะ หมุนให้ได้จังหวะโค้งสวยงามนะคะ แขนเขาจะได้ออกมาสวย แขนแบบสามเหลี่ยม แขนจะยาวอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ แขนตัวนี้ เอาความยาว 16 นิ้ว 16 นิ้วก็อยู่ประมาณนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ 16 นิ้วนะคะ ความยาว แล้วเราก็ขีดเส้น เชื่อมเลยนะคะ ฝั่งซ้าย แขนกว้างเขาจะเอาอยู่ที่ 26 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง 13 แล้วก็วัดจากจุดสันทบออกไป 13 เซน แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมไปหาใต้ท้องแขนนะคะ เราจะแต่งให้โค้งสวยงามนิดนึงนะคะ ตรงใต้ท้องแขน เราจะแต่งให้เขาโค้งให้ดู สวยๆนิดนึง ตรงนี้นะคะ ลากโค้งขึ้นไปเลย เขาจะได้ไม่ดูทื่อนะคะ จะได้ดู โค้งๆนิดนึง ถ้าโค้งเยอะเราก็ใช้ไม้บรรทัดเรา วาดใหม่ก็ได้ เดี๋ยวแขนเขาจะฟิตไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นที่เราไม่เอาเราก็ลบออกนะคะ เราลบออกไปเลย ตัวนี้จะเป็นแขน3ส่วนนะคะ แขน3ส่วน ทำแบบสามเหลี่ยมนะคะ เราได้เส้นแล้วแล้วก็ ขีดไว้นะคะ ขีดเส้นทึบๆไว้ว่า เป็นเส้นที่เราต้องการนะคะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะกิ้งไปทำชิ้นหน้านะคะ เราจะกิ้งแพทเทิร์น ไปทำชิ้นหน้า เราก็ใช้คาร์บอนกลิ้งออกไปเลยนะคะ เรากลิ้ง ตามรอบแขนที่เราสร้างไว้นะคะ เรากลิ้งให้รอบเลยนะคะ กลิ้งขึ้นไป จะประมาณนี้นะคะ จุดเส้นฉากแล้วก็กลิ้งด้วยนะคะ แล้วกลิ้งไปเลย เรากิ้งออกไปเพื่อที่จะทำชิ้นข้างหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นข้างหลังนะคะ กิ้งออกไปเลยนะคะ ตามรูปแขนที่เราวาดไว้ เราทำแบบสามเหลี่ยมนะคะ เรากิ้งออกไปแล้วนะ แล้วเราจะกางออกมาทำชิ้นหน้ากันนะคะ กระดาษส่วนเกินเราตัดออกก่อนก็ได้นะคะ เรากิ้งออกมาแล้ว เราก็ ขีดเส้นทึบไว้นะคะ เพื่อที่จะได้มอง เห็นชัดๆ เรากิ้งออกมาฝั่งทางนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นที่เรากิ้งออกมานะ ตรงนี้จะเป็นเส้นเดิมนะคะ นี่เส้นเดิม เดี๋ยวช่างจะลากให้ดูว่าเป็นเส้นเดิม ทีนี้เราจะเอาลงครึ่งเซนนะคะ ชิ้นข้างหน้าต้องเว้ากว่าชิ้นข้างหลังนะคะ เราจะเอาลงครึ่งเซน ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราใช้ไม้บรรทัด หัวนกแก้วโค้งใหม่นะคะ เราใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วโค้งใหม่ โค้งให้สวยๆนะคะ เป็นชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าต้องเว้ากว่าชิ้นข้างหลังนะคะ เราโค้งใหม่ก็จะได้ประมาณนี้ เราโค้งลงมา เราก็ใช้ มือวาดลงมาสวยๆก็ได้นะคะ เราลากลงมา ให้กลมกลืนกับชิ้นข้างหลังนะคะ นี่ที่เราลากออกมา ให้กลมกลืนกับเส้นที่เรากิ้งออกมาจากชิ้นข้างหลัง แค่นี้เราก็ได้ แขนเสื้อ แบบสามเหลี่ยมนะคะ เราสร้างแบบสามเหลี่ยม นี่ค่ะเส้นกึ่งกลาง เส้นกลางแขนนะคะ แค่นี้เราก็ได้ แขนเสื้อแบบสามเหลี่ยมแล้วนะคะ เราก็ ตัดส่วน เกินออกเลย เป็นแขนเสื้อแบบสามเหลี่ยมนะคะ จะดูเล็กหน่อยนะคะ แขนเสื้อตัวนี้ เพราะว่าช่างทำ จากแพทเทิร์นเสื้อลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาตัวเล็ก ลูกค้าตัวเล็กวงแขนเขาก็เลยดูเล็กนะคะ เราทำเสร็จแล้วเราก็ตัดออกไปเลย เป็นแขนเสื้อแบบสามเหลี่ยม ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ สวยด้วย แขนยาว 16 นิ้วนะคะ แล้วเราก็ เขียนไว้นะคะ ชิ้นข้างหลัง ชิ้นข้างหน้า เราก็ได้แพทเทิร์นแขนเสื้อแบบสามเหลี่ยมแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆ นำไป ตัดใส่ได้เลยนะคะ วิธีนี้ทำออกมาแล้วสวยนะคะ